ชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ นับได้ว่าชาวราศีมังกรโดยเฉพาะช่วงนี้จะเคร่งเครียด เงียบขรึม กว่าชาวราศีอื่นๆ อาจเป็นเพราะชาวราศีมังกรช่วงนี้มุ่งมั่นในการทำงานเป็นหลัก มีเกณฑ์ได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆมาทำ หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานจึงต้องทุ่มเททำงานหนักขึ้นค่ะ ด้านการเงิน ดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนลาภะ โชคลาภ ความสำเร็จ และรายได้ จึงทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่หาเงินคล่อง ค้าขายได้กำไรงาม มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค มีช่องทางกลยุทธ์พลิกแพลงในเชิงธุรกิจ ทำให้การค้าขายธุรกิจประสบความสำเร็จดีค่ะ ด้านการงาน งานหรือโปรเจกต์ที่เริ่มมาทำใหม่จะประสบผลสำเร็จดี แต่ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเทอย่างเต็มที่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงาน ซึ่งจะส่งผลดีในอนาคต เนื่องจากช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะ คุณก็ต้องรอบคอบให้มาก ระวังอาจมีข้อผิดพลาดในเรื่องข้อกฎหมายได้ ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้ความรักกลับมาสดชื่น ซาบซ่าเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีเรื่องค้างคาใจ เหมือนแฟนจะมีเรื่องปกปิดอะไรบางอย่าง แต่ก็อย่าคิดมากค่ะ อยู่กับปัจจุบัน เรื่องอะไรที่ผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไป ชีวิตจะได้มีความสุข ส่วนคนที่มีครอบครัวก็จะมีความสุขสนุกสนานอยู่กับลูกหลานและครอบครัวค่ะ